สวัสดีครับผม Artmotobike ครับ สิงห์ดงคอนกรีตนะครับ วันนี้ผมก็ได้มา รีวิว ความคืบหน้าของงานรั้วคอนกรีตนะครับ ที่หน้างานกันทรลักษ์ตอนนี้ก็ได้เข้าแบบแล้วก็ เทไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู หน้างานนะครับ วันนี้ ได้อะไรไปบ้างเอ้าพี่สิงห์ดงสวัสดีสวัสดี ทำอะไรครับ อ้าวสิงห์ดงคอนกรีต ทำอะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้เราได้ทำการปาดหน้าปูนครับ นี่ครับโดย พี่ใหญ่ของเราครับ สิงห์ดงคอนกรีตครับ
บังคับมา
<laughs> นี่ฮะทำการปาดหน้าปูนครับ ตอนนี้เราได้เทไปแล้วนะครับนี่ครับ เสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม Artmotobike ครับสิงห์ดงคอนกรีตนะครับนี่นะครับเมื่อทำการเข้าแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเทแล้วก็แกะแบบออกนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับหน้างานนะครับนี่คือส่วนที่เกินนะครับ เราแกะแบบออกแล้วนะครับนี่นะฮะ ตรงเสาตรงนี้ครับที่เรา ได้ทำการสกัดออกนะครับ หรือผ่าเสาออกครับเราก็จะทำการ จับเสียมครับจับเสียม นะครับจับเสียมเพื่อทำการฉาบให้เป็นหน้าเสาครับ นี่นะให้เป็นหน้าเสาสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ช่องตรงนี้ก็ตกอยู่6 เมตรครับ6 เมตร 2 ช่องกับอีก1 เมตรนะครับนี่ฮะ ก็จะทำการทำค่อนข้างยากหน่อยนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือในส่วนของ แบบรั้วคอนกรีตนะครับส่วนที่เกินนะครับเราได้ทำการแกะแล้วนะครับ นี่นะตรงนี้จะเป็น ส่วนที่เกินนะครับนี่ครับแกะแบบแล้วมาใส่ฝั่งนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะแกะแบบออกแล้วนะครับ ในส่วนของด้านข้างหลังนะครับ ยาว6 เมตรครับ ฝั่งนี้ โอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็อัปเดตหน้างานครับรั้วคอนกรีตของ เรานะครับสิงห์ดงคอนกรีตจัดให้นะครับวันนี้เราได้ทำการ เทไปแล้วแกะไปแล้วบางส่วนนะครับนี่คือในส่วนของด้านหลังครับ ด้านหลังมีความยาวทั้งหมด 6 เมตรนะครับ6 เมตรแบบของเรามีความยาวที่ 2.5 นะครับ 2.5 เมตรนะครับ ความสูงที่เราใช้อยู่ตอนนี้อยู่ที่เมตร 20นะครับ ความสูงของคานครับคานมีคานด้วยนะฮะ20 คูณ 20นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เราได้เทข้างหลังไป2 ช่องครับอีก1 เมตรนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับเราได้ทำการเทแบบพิเศษนะครับ นี่นะ ก็คือ เราได้ทำการ สล็อตนะครับสล็อตก็คือการ บากเสาเลยครับที่ผมทำคลิปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับพอแกะมาแล้วก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ทำการจับเสียมครับจับเสียมทำเป็นหัวเสาปูนใหม่ครับขึ้นมาใหม่ นี่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับจับเสียมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาฉาบปูนอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับพี่ นี่ครับโดยสิงห์นนกรีดส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นด้านของ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็น ด้านมุมฉากมุมฉากเรียกแบบนี้แล้วกัน ทางด้านนี้จะมีความยาวทั้งหมด 8 เมตรครับตรงนี้8 เมตรนะครับ8 เมตรแบบของเรา 2.5 เราก็จะได้3ล็อกตรงนี้ครับ8 เมตร 20นะครับ8 เมตร 20 เซนครับตรงนี้ นี่นะฮะ นี่ครับพี่สิงห์ดงกำลังทำการปาดหน้าปูนอยู่นะเนี่ย นี่ตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด3 ช่อง3 ช่องกับอีก เท่าไหร่พี่ตรงนี้ นี่ครับเราจะเทแบบพิเศษตรงนี้จะขึ้นแบบใหม่ แต่เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นการต่อแบบครับต่อแบบ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ก็คือการต่อแบบของเราเป็นเทคนิคพิเศษนะครับ ซึ่งไม่มีใคร บางที เขาจะทำหัวเสามาแต่ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องทำหัวเสาก็ได้ครับเพราะว่ามัน ความยาวมันไม่ถึงเมตร ความยาวไม่ถึงเมตรต่อเอาแล้วเราจะฉาบปูนทำเป็นขึ้นบัวใหม่อะไรใหม่เดี๋ยวพี่สิงห์ดงเขาก็จะทำให้นะครับไม่ต้องห่วงครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็เทไปได้ประมาณ4 ช่องครับ วันละ4 ช่องนะครับความสูงครับอยู่ที่เมตร 20 เมตร 20นะฮะ ความยาวของแต่ละ บล็อกแต่ละช่องก็อยู่ที่ประมาณ เมตรประมาณก็อยู่ที่2 เมตร 50นะครับ โอเคนะครับพรุ่งนี้ก็ได้แกะแบบออกนะครับ รอให้ปูนแข็งพรุ่งนี้พอดีครับแกะแบบออก นี่ครับในส่วนของด้านหน้า ตรงนี้ แป๊บนึง ในส่วนของ ด้านหลังตรงนี้นะครับทำมุมฉากตรงนี้ก็จะ ความยาวอยู่ที่10 เมตร นี่นะ10 เมตร10 เมตร 20 เซนติเมตร มันจะตกอยู่ที่4 ช่องนะฮะ1 2 3 4เนี่ย4 ช่อง กับส่วนเกินตรงนี้นะนี่ฮะ เราก็จะทำเหมือนด้านหลังนะครับ ขึ้นแบบให้พิเศษครับ นี่นะ จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับในส่วนของ ด้านหลัง 10 เมตรครับ 10 เมตร 20 เซนติเมตรนะฮะตรงนี้ มันจะตกอยู่ที่ 4 ช่องครับ 4 ช่องกับอีก 1 เมตร นี่นะ มันจะตกอยู่ที่ 4 ช่องกับอีก 1 เมตรครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการเคลื่อนย้ายแบบจากฝั่งโน้นครับ มาเข้าฝั่งนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานของพี่เขาก็กำลังเทตอหม้อกันอยู่นะนี่ฮะ นี่นะครับผม ทีมงานสร้างบ้านครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ใช่นี่แหละเป็นตอหม้อที่ผมลบเศร้าเลยชอบโต เออ โอ้ยลงงามเฮ้ย